ที่มีสายลูกค้าเข้ามานะคะ ก็เลยตัดไปนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เริ่มขั้นตอนของการจัดได้เลย วันนี้นะคะ เราก็จะจัดเนี่ยอธิบายก่อนว่าจะมีดอกกุหลาบเป็นดอกหลัก แล้วก็จะมีกล้วยไม้ด้วยที่จะเป็นดอกหลักด้วย เดี๋ยวเราเอาดอกแซมแป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะ ดอกแซมนะคะ เราจะใช้สเปรย์นะคะ อันนี้จะเป็นสเปรย์คาร์เนชั่น สเปรย์คาร์เนชั่น แล้วก็อันนี้คือดอกยิปโซ ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักยิปโซหรือเปล่า ดอกยิปโซเนี่ย มันจะเป็นดอกที่เหี่ยวเร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าการเก็บรักษาของเราเนี่ย เราก็ต้องเอาเป็นถุงหรือว่ากระดาษเนี่ยหุ้มเขาไว้เลย ปิดไว้เลยนะคะ จะทำให้เขาเหี่ยวช้าลง แล้วมันก็จะดูอ่อนๆนิดนึง ตัดเตรียมไว้เลยนะคะ ช่อนี้เราก็ใช้ ช่อนี้บอกก่อนว่างบประมาณช่อนี้รวมส่งจะอยู่ที่ 950 บาทนะคะ ของที่ร้าน แต่ละร้านก็อาจจะราคาไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าร้านนี้อาจจะค่าเช่าแพงค่ะ ลูกน้องหลายคนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ค่ะ ทีนี้เริ่มเข้าช่อกันเลยนะคะ อันนี้คือใบพุด เราใช้ใบพุดเนี่ยเราตัดยอดที่มันอ่อนๆออกก่อน เพราะว่ามันจะทำให้มันใบไอช่อของเราเนี่ยมันเหี่ยวเร็ว เราตัดออกค่ะ แล้วก็ตัดกิ่งนะคะ ใช้กุหลาบนะคะ เลือกกุหลาบที่ดอกสวยๆนะคะ วางก่อน จัดไม่ยากนะคะ ถ้าเราจัดบ่อยๆ ซื้อดอกไม้มาจัดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะได้จัดบ่อยขึ้นเป็นการฝึกมือนะคะ จับให้ได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะใช้อีกดอกนึง วางนะคะ แล้วก็ใช้ใบพุด ใบพุดเนี่ยเราใช้ไว้สำหรับค้ำนะคะ ค้ำให้ดอกเนี่ยมันห่างออกจากกัน แล้วก็ทำให้ช่อเนี่ยดูใหญ่ขึ้น วางลักษณะให้เป็นสามมุมแบบนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องกลัวดอกไม้แบบบางคนแบบยังไม่เคยจัดดอกไม้ก็จะแบบค่อยๆทนุถนอมกลัวมันช้ำ แต่ก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ใช้สกอตเทปนะคะ ติดไว้นิดนึง ถ้าคนที่ชำนาญแล้วก็ไม่ต้องติดก็ได้ แต่ถ้าคนที่ยังไม่ชำนาญเนี่ยก็ควรติดไว้ เพราะว่าทำให้ดอกไม้ที่เราวางไว้ตำแหน่งเนี่ยมันไม่เคลื่อนนะคะ จากนั้นใส่ดอกกล้วยไม้นะคะ จะใส่ดอกแซมหรือใส่ดอกกล้วยไม้ก็ได้ ใส่อันไหนก่อนก็ได้นะคะ พี่แป้งจะใส่ดอกกล้วยไม้ก่อนนะคะ เรียบร้อย ติดสกอตเทปอีกไว้อีกนิดนึง เวลาติดสกอตเทปเนี่ย อธิบายก่อน เรากำแบบนี้นะคะ แล้วก็กางนิ้วโป้งมือออก แล้วแปะเข้าไป แล้วก็กด แล้วก็หมุน สกอตเทป ไว้ให้รอบหนึ่งนะคะ ใส่อันเนี้ย พอพี่แป้งวางเป็น3ดอกแล้วนะคะ นี่ก็วางกล้วยไม้ ระหว่างดอกให้เป็น3มุม ค่ะ จากนั้นก็ใส่กล้วยไม้อีกชนิดนึง ถ้าอยากให้ดูใหญ่ขึ้น ก็ระหว่างที่ใส่กล้วยไม้เนี่ย ก็ใส่ใบแซมเข้าไปด้วย แล้วก็ถุงนะคะ ถุงต่อน้ำ เราก็พยายามใช้ใบ ใช้ดอกแซม ปิดเขาด้วย ไม่ให้เขาดูน่าเกลียดนะคะ ถ้ามองเห็นถุงมันก็จะดูไม่สวยงาม ใส่ต่อไปเลยนะคะ ใส่ต่อไปเลย ใบด้านล่างนะคะ ดึงออกหน่อย ไม่งั้นมันจะใหญ่เกินไปนะคะ ก้านมันจะใหญ่เกินไป ถ้าช่อนี่จะง่ายมาก จะง่ายกว่าจากกันนะคะ จะจับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วก็ดูสีน้ำหนักสีให้เป็น3มุม ส่วนมากก็จะเป็น3มุมนะคะ ส่วนมากเวลาจัดเนี่ย จะให้เป็น3มุมเท่าๆกัน 3มุมหรือ5มุม ประมาณนี้นะคะ จะเป็นเลขคี่ถึงจะสวย ทีนี้ใส่ดอกแซมได้เลย ใส่ใบพุดค้ำเข้าไว้นิดนึง ก็ใส่ดอกแซมนะคะ สกอตเทป ใส่ดอกแซมให้ครบทุกมุมนะคะ การจัดดอกไม้ไม่ยากนะคะ แค่เราต้องชำนาญ ใช่ไหมคะน้องออน
ค่ะ
น้องออนตอนที่มาเรียนแรกๆนะคะเขาก็จะเขาจะทำได้ไหมส่วนมากลูกศิษย์ที่มาเรียนด้วยเนี่ยเขาก็จะ กลัวจะทำไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ทำได้เก่ง เพราะฉะนั้นเราต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าเราสามารถทำได้แล้วเราจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะด้านของการทำธุรกิจ หรือว่าการจัดดอกไม้หรือทำอะไรก็แล้วแต่ แค่เรา มีทัศนคติที่ดีในการทำงานของเราว่าเราสามารถทำได้มันก็จะสามารถทำออกมาได้ดีค่ะ อาจจะไม่ แต่ละคนอาจจะทำออกมาไม่เหมือนกันคือคนนี้อาจจะ2 ปีฉันจะเก่งฉันเป็นอีกคนหนึ่งอาจจะแค่ 4-5 เดือนเก่งก็แล้วแต่การสอนด้วย เพราะว่าอย่างเช่นร้านเพื่อนๆบางคนน่ะนะคะ ลูกน้องเขาเนี่ยทำงานอยู่3 ปีเขายังไม่เป็นงานเลยเพราะบางทีเจ้าของร้านเขาไม่ยอมปล่อยให้เด็กทำ เพราะเด็กก็ไม่มีความมั่นใจหรือไม่ก็ติเขาบ่อยเขาก็จะไม่กล้าทำ เสร็จแล้วนะคะนี่เราตัดเวลาตัดเนี่ยเราตัดเฉียงๆนะคะ เรียบร้อยนะคะจากนั้นเราใช้วิธีการ ต่อน้ำเพื่อให้ดอกไม้มันอยู่ได้นานขึ้นนะคะ เราจะใช้สำลีนะคะ ใช้สำลีถ้าไม่มีสำลีเนี่ยที่บ้านเราก็ใช้เป็น อะไรนะ กระดาษทิชชู่นะคะได้แต่กระดาษทิชชู่ก็จะไม่ค่อยดีเท่าสำลีสำลีมันจะ อุ้มน้ำได้ดีกว่านะคะ เก็บน้ำได้ดีกว่าแล้วก็ใช้ถุงนะคะเหมือนถุงแกงนะคะใส่น้ำไว้แล้วก็ใส่ลงไป บีบให้สำลีเราเปียกนะคะ นะคะก็ติดก็เหมือนเดิมกางนิ้วโป้งมือออกแล้วก็แปะแล้วก็หมุน เก็บถุงนิดนึงเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนการเข้าช่อค่ะเดี๋ยวต่อไปแล้วเราจะมา การใส่กระดาษนะคะการเลือกกระดาษเนี่ยเราก็จะเลือกตามสีของดอกไม้ของเรา อันนี้จะใส่สีชมพูสีม่วงก็ได้สีขาวก็ได้สีขาวเนี่ยจะเป็นสีที่สามารถเข้าได้ กับทุกอย่างถ้าสมมุติว่า เราอยากจะทำเองที่บ้านถ้าแป้งแนะนำว่าซื้อกระดาษสีขาวมาไว้เพราะว่าเราไม่ใช่ร้านดอกไม้ถ้าเราไม่ใช่ร้านดอกไม้เนี่ย เราก็บางทีเราอาจจะอยากจะจัดสีอื่นสีม่วงสีส้มแต่ถ้าเราซื้อทุกสีมาอย่างเงี้ยมันก็จะราคาแพงแต่ถ้าเราซื้อสีขาวมาไว้เนี่ยมันก็ใส่ได้ทุกสีนะคะ จับกระดาษนะคะ มันมีจับหลายแบบจับกระดาษทำช่อ วันนี้เดี๋ยวสอนการจับกระดาษแบบนี้ พับกระดาษนะคะ จากนั้นนะคะจับให้เป็นเส้นตรงเลยนะคะ แล้วก็โอบเข้าไปเลย นะคะ แล้วก็หมุน ค่ะ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่ง ถ้าอยากให้ช่อเราดูใหญ่จะใส่กระดาษสัก3แผ่น4แผ่นก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เราจะใช้สีขาวซ้อนอีก อันหนึ่งนะคะ เพิ่มลูกเล่นให้มีความ มีลูกเล่นบ้างนะคะ ใส่ไปเลย นี่ก็จะถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ติดสกอตเทปนะคะ ดึงช่อตัดแต่งช่อให้ดูสวยงามขึ้นนะคะ แล้วก็ มาห่อด้ามมาใส่กระโปรงให้ดอกไม้ของเรากันนะคะ ปกติก็จะไม่ค่อยมีเวลานะคะ ไม่ค่อยมีเวลามารีวิวเท่าไหร่ อันนี้วันนี้รู้สึกว่าอารมณ์อยากจะรีวิวนะคะ ค่ะ ใส่กระโปรงนะคะ ก็คือเราพับกระดาษให้มีความเหลื่อมล้ำกันลักษณะนี้นะคะ แล้วก็วางลงไป เวลาจับ กระโปรงเนี่ย เราไม่ต้องสนใจข้างบน ว่าข้างบนมันจะ โอ้ จะต้องให้ข้างบนเท่ากัน ไม่ต้อง เราจะมองข้างล่างนะคะ มองข้างล่างเป็นหลัก เวลาเราหมุนแล้วก็กำหนดจากข้างบน อย่างเงี้ย พอมันขึ้นอย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่ามันขึ้น เราก็จับลง จับลง นะคะ นี่ตรงแล้ว อันนี้จะทำช้าๆนะคะ ปกติจะทำเร็วมาก อันนี้เดี๋ยวทุกคนดูไม่ทัน เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ใส่โบนะคะ วันนี้โบน้องออนทำโบไว้บ้างหรือเปล่า น้องออนไม่ได้ทำโบไว้นะคะเดี๋ยวเราจะบิดโบแล้วกัน
อืมม่วงชมพูไม่นะคะ
โบเอาเป็นขาวนะคะ ขาวม่วงนะคะ เดี๋ยวโบนี่ เดี๋ยวค่อยวันหลังค่อยมารีวิวทำโบให้ดูช้าๆชัดๆกันนะคะ แต่วันนี้ต้องรีบทำก่อนเพราะว่ามีต้องทำใบเสนอราคางานลูกค้าอีกหลายเจ้านะคะ ปกติที่ร้านก็จะเปิดสอนนะคะ เมื่อก่อนจะเปิดสอนเป็นคอร์สเรียนตัวต่อตัว แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็เลยจะสอนเฉพาะเป็นแบบ เป็นวิทยากรสอนเป็นจ็อบๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สอนวันหนึ่ง2วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยสอนเป็นคอร์สยาวละ นี่ โบเราก็เสร็จเรียบร้อย นะคะ จากนั้นก็ใส่โบได้เลย เวลาเราใส่โบเนี่ยเราดูก่อน ดอกไม้ด้านไหนของเราสวย เอาด้านนี้ ด้านนี้แล้วกันนะคะ เพราะมันมองเห็น เวลาเราจับอย่างเงี้ยเรามองเห็นกุหลาบทั้ง3หน้าดอกเลย ใส่เข้าไป สกอตเทปนิดนึง นะคะ ติดที่โบ อย่างนี้จะแน่นนะคะ แล้วก็ติด แล้วก็ดึงนะคะ ติดเรียบร้อย ก็ เก็บงานนิดนึง เพราะว่าเราก็จะเห็นสกอตเทป ซึ่งไม่สวยงาม ใช้วิธีการมัดนะคะ แต่งโบให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยค่ะ ช่อดอกไม้เราราคารวมค่าส่ง 950 บาท ไม่แพงเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าค่อยมารีวิวใหม่ให้ฟังนะคะ ให้ฟังให้ชมกันใหม่ เดี๋ยวขอตัวไป ทำใบเสนอราคางานก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เสร็จไหม
ยาว